โอ๊ยลาบูบูลาบูบู เฌอแตมดูสิเนี่ยลาบูบูของแท้ด้วยนะ อ่ะเธอเล่นอะไรอยู่อะเฌอแตมดูเฉยเฉย
ฉันก็เล่นเมียวจังของฉันนะสิน่ารักจะตายมาหาว่าเชย แล้วเธอเล่นอะไรลาบูบี้อะไร ไม่เห็นจะรู้จักเลย
ตายเชยเชยที่สุดในสามโลกนี่ไม่รู้จักคนเนี้ยน้องคนเนี้ยกำลังฮิตสุดๆเลยลาบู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 บูไง เนี่ยของแท้ด้วยนะตอนเนี้ยกำลังฮิตสุดๆเขาฮิตกันจนหาซื้อไม่ได้กันแล้วพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์อ่ะเขาก็มีด้วย
หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะที่สุดๆขอฉันดูหน่อยสิ หน้าก็กลมๆจมูกก็แดงๆฟันก็แหลมๆรวมๆกันก็น่ารักดีอะนะ แต่ไม่เห็นจะน่าฮิตสุดๆเลย แล้วเนี่ยนะที่เธอบอกของแท้ ทำไมตรงนี้ก็มีรอยยับ ตรงนี้ก็มีรอยยุ่ย ดูไม่เห็นจะเหมือนกับของแท้เลย เมลจังของฉันสิ น่ารักกว่าของแท้จริงๆด้วย ฮัลโหล
โอ้ยเอาคืนมาเลยคนอย่างเธอเฉยๆอ่ะไม่รู้จักหรอกว่าเขาฮิตกันขนาดไหนแล้วยังไงเป็นของแท้ไม่แท้อันเนี้ยที่ยับที่ย่นที่ยู่เนี่ยเขาก็ตั้งใจมันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิตอนแรกอะก็ยังไม่ขนาดนั้นหรอกพอพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์ถือแค่นั้นแหละฮิตกันทั่วโลกเลยเขาก็ตามหาซื้อกันทั่วโลกร้านที่เมืองไทยนะวางขายปุ๊บหมดหมดหมดคนต่อคิวตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดซื้อยากลำบากมากมายอย่างเธออะไม่มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของหรอกตังค์ก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ
เธอที่พูดจนฉันชักจะอยากได้แล้วเนี่ย
เริ่มทันสมัยขึ้นแล้วนะแต่ยากหน่อยนะจ๊ะ ลาบูบู
ลาบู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  ระบายตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้
เฌอแตมเธอทำอะไรอะ
ฉันก็ทำลาบูบูเล่มของเธอไง เนี่ยเห็นไหม ก็ระบายสีสวยๆ แล้วก็เอาลาบูบูของฉัน มาติดสกอตเทป ไว้ตรงนี้เลยมีของเล่นของมันด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่ ลาบูบูของฉันเอง สวยไหมล่ะ
ตายนี่เธอเอาขยะมาทำเป็นลาบูบูเหรอเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อจนต้องมาทำเองอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยน่าสงสารจังเลยยายเฌอแตม
พอเลยยายปูเป้เอาของฉันคืนมา ตังค์ฉันน่ะมี แต่ฉันไปถามที่ร้านขายลาบูบูมาแล้ว ตัวละตั้ง 2,500 กินข้าวได้ตั้งหลายมื้อ แล้วฉันไปเปิดเว็บมาดูเนี่ย ราคาจริงๆมันแค่ 700-800 เอง ลิซ่าถือทีเดียว ราคากระโดดไปตั้ง หลายเท่าตัว ฉันก็เสียดายตังค์สิ ทำเล่นเองอย่างนี้ดีต่อใจจะตาย ลาบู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  น่ารักชะมัด original ของฉันคนเดียว
ตายเธอไปเอามาจากไหน 2-3 พันน่ะพวกนั้นน่ะเป็นร้าน resale เขาไปซื้อมาทำกำไรขายกันแพงๆส่วนร้านฉันน่ะไม่แพงแบบนั้นเขาเอากำไรนิดเดียวราคาเท่าๆกับของใน shop เลย อย่างตัวเนี้ยนะฉันซื้อมาได้ถูกถูก750 บาทเองเห็นไหมราคาพอๆกับในร้าน PoP Mart แท้ๆเลย
จริงเหรอแต่นี่700กว่าบาทเองเหรอเนี่ยโหถ้าอย่างนั้นก็น่าสนนะ ของแท้ราคาไม่แรงพอๆกับในช็อป เออดีดีเดี๋ยวฉันฝากซื้อด้วยได้ไหมล่ะ
โอ้ยได้เลยสนใจแล้วใช่ไหมล่ะว่าแต่เธอมีตังค์จริงหรอ
มีสิ นี่ไง
โอ้โห ยายเฌอแตมเธอมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่สิ ฉันมีเงินแต่ฉันรู้จักใช้นะจ๊ะ ลาบูบูราคาเท่าช็อปกำลังฮิตด้วย คนรู้จักใช้เงินอย่างฉัน ก็อยากจะซื้อครบชุดสักอันหนึ่ง มันต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอยายปูเป้
โห ซื้อครบชุด ชุดหนึ่งนะเขามี6สี6กล่องเดี๋ยวฉันคิดเงินให้นะสมมุติว่าตัวละ800ละกันฉันขอกำไรเป็นค่าฝากซื้อนิดนึง800คูณ6 4,800 เองบวก200เป็นค่าเสียเวลาของฉัน 5,000 เองเธอก็จะได้6ตัวเลยแล้วถ้าเธอโชคดีเธออาจจะได้ตัว secret ที่หายากสุดๆอีกนะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มยายเฌอแตม
5,000 เองเหรอชุดหนึ่งโห ราคาสมเหตุสมผลนี่เลย เอาไปเลย
โห1 2 3 4 5เฮ้ยเธอให้ฉันมาเกินตั้งเยอะเฌอแตม
ฮะ
2 3 4 5 5,000ทั้งรวยและฉลาดเนี่ยสมเป็นเธอเลยนะเฌอแตม
อย่าเพิ่ง
อะไรอีกอะ
1 2 3 4 5 6
เอาไป ฉันจะบอกว่าทั้งรวยทั้งฉลาดสมเป็นเธอเลยแต่ถ้าจะฉลาดอีกนิดนึงแล้วเธอคิดว่ามันคือการลงทุนเธอซื้อมาเลย10เซต10กล่อง10ชุดเธอก็จะมีโอกาสได้ตัว secret มากขึ้นแล้วตัวที่ซ้ำๆเหลือๆเธอไปขายต่อขายกล่องละ 2,000 นะโอ้โหกำไรเหลือเฟือ
จ้าจ้าเอาไปเลย
โอ้โหเชื่อคนง่าย ฉันนับกันนะตกลงเธอต้องการเลยนะ10ชุดใช่ไหมชุดละ
ใช่
5,000 เป็นเงินทั้งหมด 50,000 50,000 ฉันรับมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวฉันสั่งให้เธอเลยแต่ว่าเธอต้องรอหน่อยนะมัน pre-order มาจากเมืองจีนต้องใช้เวลาเดินทางสัก15วันแล้วเธอก็จะได้แบบเต็มเต็ม10ชุด10เซต
ได้ฉันรอได้ฉันไม่รีบเดี๋ยวตอนนี้ฉันก็เล่นตัวนี้ไปก่อนละกัน บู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 ลาบูลาบู
นี่เฌอแตมวันนี้ฉันมีสินค้าใหม่มานำเสนอของแท้น่ารักไหมล่ะเป็นกระเป๋าใส่ของได้ด้วย
โหลาบูบูสีชมพูทำไมมันถึงน่ารักขนาดนี้อะยายปูเป้เป็นกระเป๋าด้วยเหรอโห นี่แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงเลยพี่ร้านเดิมร้านนั้นน่ะเขาเอาของแท้ราคาสมเหตุสมผลมาขายมีตั้งหลายสีด้วยนะแต่ฉันชอบสีชมพูฉันเลยซื้อสีชมพูมา เอาลาบูบูใส่ลาบูบูอู้น่ารัก
น่ารักจริงๆด้วยยายปูเป้ยังมีของเหลือนะฉันอยากจะซื้อมั่ง
เหลือเยอะแยะเต็มร้านมีหลายแบบหลายขนาดหลายสีด้วยนะยายเฌอแตมเดี๋ยวฉันเปิดเว็บให้ดู นี่หลานพี่เขาอยู่ตรงนี้ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูสิคนเต็มร้านเลยเนี่ยดูสิดูสิสงสัยแย่งกันซื้อเพราะพี่เขาขายถูก
แล้วทำไมคนซื้อใส่ชุดตำรวจเยอะไปหมดเลยล่ะ
โหลาบูบูฮิตไปถึงวงการตำรวจเลยเหรอเนี่ยน่าจะไปซื้อกันทั้งสอนอเลยนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงพี่คนนี้เลยที่ขายให้ฉันเนี่ยอุ้ยทำไมใส่กำไลข้อมือสวยจังเลยล่ะ
กำไลข้อมืออะไรยายปูเป้ฉันว่าแล้วเป็นกุญแจมือของตำรวจไม่ใช่หรอ
ฮะกุญแจมือเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันอ่านข่าวก่อนบุกทลายร้านขายลาบูบูปลอมตำรวจบุกจับแม่ค้าคาที่ผู้เสียหายนับหมื่น
ฮะลาบูบูปลอมผู้เสียหายนับหมื่นฮะยายปูเป้ฉันก็เป็นผู้เสียหายด้วยล่ะเนี่ย
ฮะงั้นฉันก็เป็นผู้เสียหายด้วยสิยายเฌอแตม
ไม่
ฮะเนี่ยเหรอลาบูบูปลอม
เห็นไหมยายปูเป้ ของดีราคาถูกมันไม่มีหรอกแล้วตังค์ฉันตั้งหลายหมื่นได้เป็นไงกันล่ะทีเนี้ย
โอ้ยเราต้องรีบไปสถานีตำรวจกันนะสิไปเร็วไปเร็วไปเอาตังค์คืนไปเอาตังค์คืน
ไปกัน นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ